สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าท่านเลยนะคะ สวัสดี FC นะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องจากทางบ้านนะคะที่กำลังรับชมวิดีโอนี้อยู่นะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบเจอกับช่องอาณาจักรรถอัลติสอีกแล้วเช่นเคยนะคะเหมือนเดิมค่ะนะคะกลับมาพบเจอกับเอมมี่เพชรยนต์นะคะวันนี้เอมมี่ยืนอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานสาขา2นะคะเสรีไทยซอย 95 วันนี้นะคะจะมาอัปเดตรถโคราติสนะคะ1ใน60 คันที่บริษัทเรามีอยู่นะคะก็คันนี้เลยนะคะเป็นโคราติส 1.6G ปี 2017 นะเป็นรถ หน่วยงานนะคะสภาพดีๆ สวยๆ คัดเกรดมาให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะวันนี้เป็นรุ่นโคราติส 1.6G สีบรอนซ์เงินปี 17 หรือปี 2017 นะคันนี้นะคะเลขไมล์ใช้งานไป 130,000 โลนะกับราคาตั้งขายอยู่ที่ 469,000 บาทนะคะได้รถสภาพดีนะไมล์น้อยนะคะคัดเกรดสภาพบอกเลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำกับสีกอไมล์มาอย่างแน่นอน นะคะก็เดี๋ยวเราพาลูกค้านะคะไปไล่ชมทีละจุดกันเลยดีกว่านะคะเพื่อให้ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ คันนี้เนี่ยไฟหน้าเป็นไฟหน้า multi reflector นะคะพร้อมไฟ LED มาให้ถึง 4 จุดด้วยกันนะคะนี่เลยนะไฟ LED มีมาให้ถึง 4 จุดด้วยกัน คันนี้โฉมปี 17 นะคะ Minor Change แล้วนะคะด้านหน้ากระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียม 2 ชั้นนะคะ ชั้นบนเนี่ยจะคาดยาวตลอดหน้ารถเลยอย่างสวยงามนะคะ กระจังหน้าด้านล่างนี่เป็นสีดำนะคะซึ่งตัดกับตัวรถสีบรอนซ์เงินค่อนข้างสวยงามนะคะป้ายทะเบียน 6กไก่บใบไม้ 5510 กรุงเทพมหานครนะคะได้ป้ายนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะบอกเลยว่ารถที่เราคัดเกรดคุณภาพแน่นอน 100% ค่ะนะคะเรากล้าให้ลูกค้าเอาช่างมาดูนะคะหรือเอารถ เลขรถของเราเนี่ยไปเช็คที่ศูนย์โตโยต้าได้เลยนะคะการันตีถูกการันเตอร์แน่นอนค่ะคุณลูกค้าค่ะนะคะคันนี้นะคะเป็นรถสีบรอนซ์เงินนะคะสีเดิมแท้จากทางโรงงานเลยนะคะสภาพอุดม สภาพดีมากๆนะคะสมบูรณ์แบบมากๆเลยนะคะเดี๋ยวพาไปชมในส่วนของล้อแม็กกันต่อเลยดีกว่าค่ะ คันนี้เนี่ยฮะล้อแม็กอลอยโรงงานนะคะสี two-tone สภาพดีมากๆเลยนะคะแม็ก two-tone นะคะแม็กสี two-tone นะคะพร้อมยางนะคะปี 2020 เลยนะยางใหม่กันเลยทีเดียวนะคะยางใหม่กันเลยทีเดียวนะคะซุ้มล้อด้านในบอกเลยนะคะว่าสวยงามนะคะไม่มีชนไม่มีอะไรมาแน่นอนรับประกัน 100% ค่ะนะคะดอกยางนี่ยังขับได้ยาวๆเลย อันนี้คือสตาร์ทรถแล้วนะคะเสียงค่อนข้างที่จะเงียบมากๆเลยนะโคราติสนะคะคันนี้สภาพดีจริงๆนะคะเดี๋ยวพาไปชมส่วนอื่นๆกันต่อเลยดีกว่าค่ะคันนี้เนี่ยไฟเลี้ยวจะอยู่ที่กระจกมองข้างของตัวรถนะคะ สวยงามเลยนะคันนี้เนี่ยฮะติดฟิล์มมาแล้วรอบคันนะคะฟิล์มเนี่ยประมาณ60รอบคันนะถือว่าค่อนข้าง private นะแต่ก็แอบเห็นด้านในนะแต่ไม่ชัดมากนะคะ ด้านในนะคะบอกเลยว่าเป็นสี two-tone นะคะ Corolla Altis ออกแบบมา Minor Change เนี่ยด้านในก็สวยงามมากๆเลยคอนโซลด้านหน้านะคะคอนโซลด้านหน้านี่เป็นสีดำนะคอนโซลด้านหน้าเป็นสีดำนะคะซึ่งตัดกับตัวสีเบจด้านในออกแบบมาค่อนข้างสวยงามเลยนะคะน่านั่งมากๆเลยบอกเลยว่าสภาพเบาะก็ค่อนข้างสมบูรณ์แบบเลยนะคะเป็นเบาะหนังสีเบจสภาพดีนะคะไม่ขาดไม่ยับไม่ยุ่ยนะคะ สวยงามนะคะคันนี้นะเป็นปุ่ม push start นะคะปุ่ม push start แล้วก็นี่เลยมองข้างปรับไฟฟ้าค่ะ ประตูฝั่งคนขับนะก็ two-tone เหมือนกันนะคะ กระจกทั้ง4บานปรับไฟฟ้านะคะส่วนคนขับ1บานปรับออโต้ค่ะนะคะก็เดี๋ยวพาไปนั่งด้านในกันดีกว่านะคะว่า สภาพด้านในโดยรวมแล้วเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวขออนุญาตปิดประตูก่อนนะคะ คันนี้นะคะเลขไมล์ใช้งานไปเพียง100,000นะ138,736 กิโลไมล์เดิมแท้แน่นอน 100% ค่ะไม่มีกับ ไม่มีกรอไมล์เกียร์ไมล์แน่นอนค่ะนะไม่มีแน่นอนรับประกันเลยนะจ๊ะเดี๋ยวเปิดไฟสีเหลืองด้านในก็นี่เลยจ้ะ สว่างสวยงามนะคะเกียร์ออโต้นะคะเป็นเกียร์ขั้นบันไดนะคะเข้าเกียร์ง่ายไม่หลงเกียร์แน่นอนแอร์นะคะอนาล็อกปรับมือค่ะก็แอร์เย็นมากๆโอ้โหแอร์คือฉ่ำมากค่ะส่วนเครื่องเล่นนะคะเป็นเครื่องเล่น FM AUX วิทยุนะคะสามารถเสียบ USB แล้วก็ AUX ได้เลยนะคะ เปิดไปเลยค่ะ เดี๋ยว
นิติบุคคล
ฟังเบาๆ เพลงเพราะนะคะเพลงเพราะนะคะแอร์เย็นเพลงเพราะ ดีมากๆเลยคันนี้นะคะราคา 469,000 บาทนะคะผ่อนเพียงเริ่มต้นเดือนละ 8,000 บาทต่อเดือนนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 ไปเลยนะคะ ที่วางแก้วน้ำนะคะ2แก้วด้านหน้านะคะแล้วก็ที่พักแขนขออนุญาตเบาเสียงเพลงสักครู่นะคะ นี่เลยที่พักแขน ที่ใส่ของสัมภาระนะคะก็ค่อนข้างกว้างอยู่นะ นี่เลยม่านบังแดดนะคะ มียันอักขระนะคะก็ตรงนี้เดี๋ยวเราแก้ไขให้นะไม่ต้องห่วงนะคะเราลบให้นะคะ สวยงามนะคะ Corolla Altis 1.6G คันนี้นะคะ นี่เลยแอร์นะของ Minor Change นี่แอร์ก็จะปรับเปลี่ยนทรงมาแล้วนะเป็นทรงกลมนะคะค่อนข้างที่จะปรับง่ายนะคะปรับทิศทางได้ง่ายมากขึ้นนะคะ องศาเนี่ยก็จะกว้างมากขึ้นด้วยนะคะถือว่าสวยงามนะคะ Corolla Altis คันนี้บอกเลยว่าราคาดีนะคะสภาพสวยแน่นอนคันนี้จ้ะนะคะนี่เลยที่เปิดถังน้ำมันนะคะที่เปิดฝากระโปรงด้านหลังนะคะที่เปิดฝากระโปรงด้านหน้าห้องเครื่อง นะคะเดี๋ยวพาชมห้องผู้โดยสารด้านหลังกันต่อเลยดีกว่าห้องผู้โดยสารด้านหลังบอกเลยว่ากว้างขวางสภาพดีมากๆนะคะนี่เลยจ้ะห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะบอกเลยว่า Corolla Altis นะคะเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะที่ด้านหลังเนี่ยค่อนข้างนั่งสบายแล้วก็กว้างมากๆนะคะค่อนข้างนั่งสบายแล้วก็กว้างมากๆเดี๋ยวขออนุญาต อันนี้นะคะคือเบาะด้านหน้านะเราปรับมาสุดเลยนะแต่ว่าเอมมี่สูง170นะคะค่อนข้างจะเหลือพื้นที่อีกเยอะมากๆเลย ก็คือนั่งสบายมากนะคะสูง180 190เนี่ยคือนั่งสบายแน่นอนนะคะหัวด้านบนเนี่ยยังเหลืออีกตั้งเยอะเลยนะคะเบาะนั่งด้านหลังนะเบาะไม่ขาดไม่ยับไม่ยุ่ยสภาพดีสุดๆนะคะมีที่ชาร์จแบตสำหรับผู้โดยสารด้านหลังเดินทางไกลไม่ต้องเหงากันแล้วนะคะแบตหมดไม่ต้องเหงากันแล้วนะมีที่ชาร์จ USB มาให้ถึง2จุดด้วยกันค่ะนะคะสภาพดีนะคะคุณลูกค้าค่ะสภาพดีมากๆเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถ Corolla Altis นะคะบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์นะคะในการเดินทางการขับขี่ช่วงล่างนะคะระบบความปลอดภัย safety ต่างๆบอกเลยว่า Corolla Altis ปี 17 Minor Change นะคะใส่มาให้แบบ เต็มที่เลยนะคะใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะแวะมาชมกันได้เลยนะคะนี่เดี๋ยวเราพามาชม อีกฝั่งหนึ่งนะคะของตัวรถก็ถือว่าสภาพดีเหมือนกันนะคะล้อต่างๆยางปีเดียวกันนะคะดันลอปปี 2020 นะคะสภาพสวยงามนะคะที่เปิดถังน้ำมันนี่เลยจ้ะ คันนี้รองรับนะคะ E85 9195 นะคะไม่เคยผ่านการติดแก๊สมาแน่นอน 100% นะคะไม่เคยเป็นแท็กซี่ปลดป้ายรับประกันได้เลยตรงนี้นะคะลูกค้าตรวจเจอเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะที่เก็บสัมภาระด้านหลังบอกเลยว่าค่อนข้างกว้างขวางนะค่อนข้างกว้างขวางกันเลยทีเดียวนะสามารถเก็บสัมภาระบรรจุของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะคนนั่งเนี่ยได้เลยนะคะเข้าไปนอนได้เลยถึง 2-3 คนเลยนะพุ่งตรงก็กว้างขวางมากๆเลยนะ Corolla Altis นะคะใครที่กำลังศึกษารุ่นนี้อยู่น่าจะรู้สเปคของรุ่นนี้นะคะว่าค่อนข้างจะตอบโจทย์ ยางอะไหล่ถุงข้อมือแม่แรงจากศูนย์ยังอยู่สภาพเดิมนะคะไม่เคยผ่านการใช้งานสภาพดีนะคะ รถทุกคันของเราเนี่ยนะคะเป็นรถปลดนะคะเป็นรถปลดหน่วยงานนะคะบริษัทใหญ่ๆองค์กรใหญ่ๆนะคะบอกเลยว่าการดูแลเนี่ยเข้าศูนย์ทุกระยะแน่นอนนะคะนี่เป็นกุญแจรถคันนี้นะคะเป็นกุญแจ keyless กุญแจรีโมทอัจฉริยะเรามีให้2ดอกด้วยกันนะคะเดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยดีกว่าค่ะคุณลูกค้าค่ะห้องเครื่องว่าคันนี้ห้องเครื่องสวยขนาดไหนนะคะเดี๋ยวพาไปชมกันห้องเครื่องก็นี้เลยนะจ๊ะเปิด เดี๋ยวรอสักครู่ขออนุญาตเปิดมือเดียวนะคะ บอกเลยนะว่าตอนนี้นะเอมมี่สตาร์ทเสียงเครื่องยนต์ไว้ตั้งแต่ก่อนถ่ายคลิปแล้วนะเสียงค่อนข้างจะนิ่งเลยคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,600 cc Dual VVTi นะคะอัตราแรงม้าอัตราอะไรพวกนี้คือเร่งเครื่องได้ดีมากๆเลยนะคะน้ำมันก็ค่อนข้างที่จะประหยัดนะถ้าเดินทางไกลบอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนค่ะเดี๋ยวเราดูรอยน็อตกันต่อเลยนะคะรอยน็อตต่างๆไม่เคยถูกการไขนะคะสติกเกอร์แต้มจากโรงงานยังอยู่สภาพเดิมเม็ดอาร์คหน้าต่างๆก็นี่เลยจ้ะสวยงามนะคะรอยน็อตไม่เคยขยับแม้แต่น็อตเดียวนะคะ นี่จ้า ไม่เคยถูกการแกะแงะไขแน่นอนนะสติ๊กเกอร์จากโรงงานตามอกยังอยู่ถือว่าเป็นฝาเดิมแน่นอนค่ะ คุณลูกค้าขานะคะ ก็นี่เลยฝากระโปรงนะคะ เดิมแน่นอนแผ่นกันความร้อนยังอยู่สภาพเดิมนะจ๊ะ นี่เลยนะคะน็อตไม่เคยขยับจริงๆนะคะใครดูรถเป็นบอกเลยว่าดูรถแค่ 5 นาทีรู้เลยว่ารถโดนมาไหมนะคะแต่คันนี้บอกเลยว่าสภาพเดิม 100%ค่ะคานหน้านะคะ เดิมแน่นอนนะคะนี่เลย เดิมจริงนะบอกเลยว่าคันนี้เดิมจริงนะคะ ไม่จริงโจ้แน่นอนค่ะนะคะเครื่องยนต์ 1,600 ซีซีนะคะของลงของเหลวเราถ่ายให้ครบนะคะพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับโคราติส 1.6G นะคะคันนี้เลยป้ายทะเบียน 6กไก่บใบไม้ 5510 กรุงเทพมหานครนะคะ นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่ชมวิดีโอนี้แล้วสนใจรถโคราติส 1.6G ปี 17 คันนี้นะคะป้ายทะเบียน 6กไก่บใบไม้ 5510 ติดต่อมาได้เลยนะคะที่ลิงก์ ID ไลน์ด้านล่าง add มาได้เลยนะคะหรือโทรมาที่เบอร์ 0967252736 เบอร์เอมมี่ add ไลน์ก็ได้นะคะ หรืออยากมาลองขับรถมาดูรถตัวจริงมาเจอเอมมี่นะคะ ก็มาได้เลยที่เสรีไทยนะคะมินบุรีกรุงเทพมหานครนะคะตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 95 ริมถนนใหญ่เลยนะคะ มุ่งหน้าไปทางมินบุรีก่อนถึงสี่แยกมินบุรีนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยววันหน้าเนี่ยจะอัปเดตคลิปใหม่ให้ดูนะคะ ลูกค้าชอบคันไหน หรือสนใจคันไหนก็โทรมาสอบถามได้เลยตลอดเวลานะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ฝากไว้อีกหนึ่งโปรนะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ฟรีถึงที่จัดส่งรถสไลด์ฟรีถึงที่ทั่วประเทศไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวนะคะเราใส่ใจลูกค้าทุกท่านแน่นอนค่ะนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ